ปัจจุบันเนี่ยนะครับประเทศไทยเรามีกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศแต่สมัยอยุธยามีสองกองทัพ คือกองทัพบกกับกองทัพเรือ นี่กองทัพเรือหลายคนอยุธยาก็งงคนอยุธยาผู้ชายต้องพายเรือเป็นช่างและที่สำคัญต้องต่อเรือเป็นทหารจะต้องเตรียมลูกกระสุนไม่ให้ชาวบ้านแอบดูพระมหากษัตริย์เดี๋ยวเอาไปล้อเลียนไปดูหน้าตาเรื่องความปลอดภัยหลายท่านงงเอ๊ะอาจารย์ขาวมั่วเปล่ามีพระมหากษัตริย์อยุธยาออกจากกรุงศรีอยุธยาไปจับปลาฉลามมา ปัจจุบันเนี่ยนะครับประเทศไทยเรามีกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศแต่สมัยอยุธยามีสองกองทัพ คือกองทัพบกกับกองทัพเรือเอากลับไปที่กองทัพบกก่อนเขาไม่ได้เหมือนปัจจุบันนี่ทหารก็ไม่มียศถาบรรดาศักดิ์ไม่มีในร้อยในพันแต่เขาใช้ระบบขุนหมื่นพระพญาเจ้าพญานะครับแบ่งเป็น section แล้วก็แบ่งไพร่พลออกเป็น ไพร่ทาสเชลยพระขุนนางเจ้าจะมีการจัดทัพที่ดูแล้วฝรั่งอึ้งทึ่งกรุงศรีอยุธยาเรามีการจัดสวนสนามใหญ่โตมากก็มีมาตลอดนะครับแต่ภาพลักษณ์ที่ผมวางวันนี้ครับก็จะให้ท่านชม ภาพนี้ไม่ใช่ภาพกองทัพแต่เป็นภาพเจ้านายเสด็จทอดกฐินเขาเรียกครับพิธีพระราชทานกฐินทางสถลมารค ที่ว่ากองทัพคืออะไรก็แปลงกองทัพจากถืออาวุธก็มาถือผ้าไตรอ้าวกลับด้านอีกนิดนึงครับเนี่ย สิ่งที่อลังการที่สุดหนึ่งการแต่งตัวช้างสองการแต่งกายของคนในสมัยอยุธยาต้องใส่ล้อมพอกเพราะเป็นเทวดาที่เห็นเนี่ยนะครับเป็นการจัดการแต่งกายช้างและคน ก็จะกลับไปที่พระราชพิธีคเชนทวัสนานก็คือพิธีสวนสนามตรวจพลรบที่ท้องสนามหลวงงั้นท้องสนามหลวงของกรุงศรีอยุธยาอยู่ที่ไหนครับยังมีลานอยู่นะครับอยู่ลานพระบรมมหาราชวังอยู่ระหว่างวัดธรรมิกราชกับพระบรมมหาราชวังแล้วก็มีพระที่นั่งยโสธรมหาปราสาทเป็นที่ประทับของพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็จัดสวนสนามช้าง ตั้งแต่วัดธรรมิกราชมาจนถึงวัดญาณเสนนะครับนั่นแหละครับเป็นโรงช้างไม่ใช่ช้างทั้งหมด สี่ห้าร้อย เชือกนะครับแต่เป็นโรงช้างของพระเจ้าอยู่หัวแต่ช้างเผือกพระเจ้าอยู่หัวอยู่ในพระบรมมหาราชวังช้างเผือกที่ขึ้นระวางเป็นช้างสีประหลาดช้างสำคัญอยู่ในพระบรมมหาราชวังแต่ช้างในราชการจะมีโรงช้างเป็นแถวเลยเขาก็จะมีราชกิจรายวันอ้าวเจ้านายจะเสด็จไปนู่นไปนี่เตรียมช้างต่อไปเรื่องม้าก็จะมีโรงม้าหลวงอันนี้ในวังนะครับกำลังให้ท่านผู้ชมปิ้งเข้าไปในพระบรมมหาราชวังเอาไว้สำหรับเจ้านายจะเสด็จไปบำเพ็ญพระราชกุศลเพราะถนนในสมัยกรุงศรีอยุธยาเนี่ยทำไว้ให้เจ้านายช้างม้างั้นกลับมาเรื่องของจัดกองทัพจะมีพิธีใหญ่ก็คือพิธีสวนสนามก็คืออำกองทัพช้าง สองถึงห้า ห้าร้อยเชือกที่มีบันทึกจัดเดินเป็นหมู่เป็นตอนเป็นหมวดจะแบ่งไปตั้งเจ้าพญากลาโหมเจ้าพญาจักรีเจ้าพญาทั้งหลายนำไพร่พลขึ้นมาเตรียมสวนสนามหน้าพระที่นั่งการจัดงานครั้งนี้ก็โหเตรียมกัน สามสี่ วันนะครับเป็นเดือนด้วยครับช้างจากหัวเมืองก็ต้องมีการเตรียมตัวแต่งตัวพร้อมด้วยอาวุธยุทโธปกรณ์โล่แหลนมีดดาบดาบสั้นดาบญี่ปุ่นสมัยก่อนเรามีทุกอย่างตั้งแต่ดาบแมวดาบทางเหนือดาบลาวมีดาบสั้นกับดาบรบมีดาบประจำตำแหน่งนะครับดาบสั้นเขาจะประทับใส่เอวเหมือนกับกระบี่ตำรวจปัจจุบันนี้แต่ดาบรบก็จะมาถือเพื่อจัดกองทัพที่สำคัญครับจะต้องจัดกองทัพช้างช้างเองก็ต้องมีพญาขี่มีการจัดพระที่นั่งพระนาฏมีการจัดเดินเขาเรียกว่าขบวนพระยุหยาตราเพชรพวงเพชรพวงไปใช้ในงานกฐินแต่ก็จัดเดินทัพสวนสนามถวายพระเจ้าอยู่หัวโอ้โหคงมีการซักซ้อมวุ่นวายพอสมควรจัดเดินทัพเป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่ก็จัดขึ้นในขึ้นสามค่ำเดือนสามเพื่อแสดงแสนยานุภาพและก็จัดกระบวนกองทัพหลังจากเดินสวนสนามก็แยกย้ายไปแต่ภาพที่ผมนำมาให้ท่านผู้ชมเนี่ยพอดีจะมีพระราชพิธีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบก็คือเสด็จพระดำเนินทางชลมารคครั้งยิ่งใหญ่ในเดือนหน้าเนี่ยนะครับก็เลยจะมาเล่าถึงกองทัพซึ่งในสมัยพระนารายณ์เนี่ยบันทึกไว้ในภาพจิตรกรรมและสมุดไทยดำก็คือขบวนเสด็จพระราชดำเนินทางสถลมารคซึ่งประกอบด้วยกองทัพช้างกองทัพม้าและก็ไพร่พลพร้อมด้วยอุปกรณ์ทางการรบนั้นกระบวนการจัดสวนสนามที่ท้องสนามหลวงก็จะเป็นงานที่ยิ่งใหญ่และก็วุ่นวายโกลาหลผู้คนก็จะมาคับคลั่งกันในพระบรมมหาราชวังเพื่อถวายความปลอดภัยของพระเจ้าอยู่หัวก็ต้องจัดในพระบรมมหาราชวังสิ่งเหล่านี้กรุงศรีอยุธยามีบันทึกไว้ที่สำคัญถ้าพระเจ้าอยู่หัวมีการปราบดาภิเษกหรือเปลี่ยนแปลงการปกครองก็ต้องจัดกองทัพงั้นเหล่าทหารช้างทหารม้าก็ต้องเข้าพระบรมมหาราชวังเพื่อจัดการสวนสนามให้ทูตานุทูตได้เห็นพระบารมีดังนั้นการเสด็จพระราชดำเนินทางสถลมารคส่วนใหญ่ก็จะใช้ในพระบรมมหาราชวังตอนนี้ก็มีคำถามมาจากผู้ชมว่าจริงหรือไม่ที่พระนเรศวรทรงพระคชาธานมีฉัตรมีทหารแต่งตัวเต็มยศนั่นแหละเขาเรียกขบวนเคลื่อนออกจากพระบรมมหาราชวังเป็นการตรวจพลแต่พอลงไปสู่สนามรบพระนเรศวรไปรบนั้นกับพระสุริไทยไปรบจะมีภาพจิตรกรรมถ้าท่านไปดูภาพที่วัดสุวรรณดารารามจะไม่มีแหย่งหรือพระที่นั่งพระนาฏบนหลังช้างแต่มีภาพพระนเรศวรเสด็จเคลื่อนทัพครั้งหนึ่งมีการจัดพระที่นั่งสวยงามอย่างนี้เลย มีการใส่มงกุฎชฎามีการใส่ฉัตรด้วยเหมือนที่เราแสดงแสงสีเสียงหรือภาพยนตร์อันนั้นเป็นพิธีในพระบรมมหาราชวังแต่เมื่อออกจากนอกพระนครก็เปลี่ยนจากชุดสวยงามใส่เทิดใส่มงกุฎก็เป็นเสื้อเกราะแต่ว่าการออกไปรบทัพนั้นมีผู้เชี่ยวชาญท่านให้วิธีสังเกตการเคลื่อนทัพเนี่ยตอนเดินทัพเนี่ยเดินไปกลางทุ่งก็ต้องแสดงแสนยานุภาพไปเห็นนี่ใส่ฉัตรนั่นกษัตริย์นั่นเจ้าพญาแบ่งเป็นเฉดสีแต่พอรบจริงเนี่ยนะครับเพื่อความคล่องตัวการใส่แหย่งพระที่นั่งเนี่ยเป็นเกียรติของพระมหากษัตริย์แต่ไพร่พลทหารชั้นพญาลงไปเขาก็ไม่ใส่ เพื่อความคล่องตัวใส่โกลนเหมือนม้าเนี่ยอันนั้นเหมาะสำหรับความปลอดภัยเจ้านายแต่ถ้าทหารทั่วไปบางทีก็ไม่มีแต่พอเป็นเจ้านายก็ต้องออกไปอย่างเต็ม steam เพราะว่าสมัยกรุงศรีอยุธยากษัตริย์รบกษัตริย์กษัตริย์เขาจะไม่ไปรบกับไพร่พันทหารเลวเขาจะมีหมายหมอกนัดกันคนโบราณเขาถือกษัตริย์กับกษัตริย์รบกันทหารเลวก็ทหารไพร่ก็ว่ากันไปดังนั้นการจัดกองทัพหรือขบวนเสด็จพระดำเนินทางสถลมารคทางบกหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งหรือบางปีมีสองครั้งหลังจากนั้นก็จะนำไพร่พลมาร่วมทำบุญถ้าบ้านเมืองสงบสุขก็คือการเสด็จเลียบพระนครทางบก นี่กองทัพเรือหลายคนอยุธยาก็งงการจะมีกองทัพเรือผมเคยเล่าไปในเรื่องของวิถีชีวิตชาวอยุธยาไปแล้วคนอยุธยาผู้ชายต้องพายเรือเป็นช่างและที่สำคัญต้องต่อเรือเป็นถ้าพูดถึงการพายเรือแล้ววรรณกรรมถ้าพายเรือนึกถึงใคร แถลมแถลม พันท้ายนรสิงห์ยังมีบ้านนรสิงห์บ้านนรสิงห์อยู่ไหน
นรสิงห์อยู่ป่าโมก
ป่าโมกแล้วมีวัดป่าโมกมีวัดพายทองไหมนั่นแหละครับเป็นแหล่งผลิตทหารเรือเพราะฉะนั้นคือวัดอะไรวัดท่าสุทาวาส ปากคลองบางแก้วนั่นแหละเป็นต้นหัวเรือเลยเกิดประเพณีโบราณแข่งเรือเอาเรือเนี่ยผมคุยกันเรือหลวงเนี่ยเมื่อพระเจ้าอยู่หัวเสด็จเขาถึงเชิญหัวครุฑหัวยักษ์หัวหนุมานไปใส่นะแต่ถ้าไม่มียามทัพจับศึกทหารต้องซ้อมนะ จะเอาเรือหลวงไปซ้อมไม่ได้นะก็ต้องเรือยาวชาวบ้านซ้อมพายเรือ แต่ไม่มีสนามรบก็แข่งเรือยาวประจำปีไปในงานทอดกฐินเจ้านายไปทางบกขี่ช้างไปชาวบ้านเจ้าพระยาก็นั่งเรือไปก็จัดเรือพระที่นั่งหรือเรือรับรองแต่ปีหนึ่งที่สำคัญเมื่อน้ำจะลดจะมีพิธีไล่น้ำยามน้ำหลากมันมีงานใหญ่ครับเจ้านายอยุธยาจะออกไปประพาสสองที่หนึ่งพระพุทธบาทไปนมัสการพระพุทธบาทออกจากท่าวาสุกีจัดกองทัพเรือพายเรือกันออกจากท่าวาสุกีออกหัวลอเข้าแม่น้ำป่าสักไปปราสาทนครหลวงไปท่าเจ้าสนุกอำเภอท่าเรือปัจจุบันนี้ร่องรอยยังอยู่นั่นแหละครับจัดขบวนเรือถวายแล้วเจ้านายก็ไม่ได้ไปพระองค์เดียวก็ไปกันทั้งวังนะครับเรือก็ไปเป็นร้อยครับก็มีการบันทึกไว้ในตำราอีกแล้วครับก็เป็นการรวมฝีมือดีนักพายเรือเยี่ยมประจำสังกัดหมวดหมู่เมื่อเจ้านายไปแม่ทัพนายกองก็ต้องมาเรือที่เห็นเป็นกระโจมอย่างเงี้ยนะครับเป็นที่นั่งกระโจมทองครับก็คือเป็นวิมานมีหลังคามีบันทึกในประวัติศาสตร์ครับการเดินเรือไปนมัสการพระพุทธบาทนั้นต้องมีทหารม้าไปด้วยหลายคนสงสัยไหมจะมีม้าเดินไปริมตลิ่งทหารจะต้องเตรียมลูกกระสุนไม่ให้ชาวบ้านแอบดูพระมหากษัตริย์เดี๋ยวเอาไปล้อเลียนไปดูหน้าตาเรื่องความปลอดภัยตอนนี้ทหารเรือไปได้ที่ไหนครับแม่น้ำป่าสักเนี่ยออกจากกรุงศรีอยุธยาก็ผ่านบ้านพวกเราวัดลาดบำเพ็ญวัดลาดบำทมแล้วก็ไปหยุดคืนแรกที่นครหลวงแล้วก็ไปแล้วครับออกนครหลวงก็ไปขึ้นที่ท่าเจ้าสนุกเรือก็ต้องไปจอดที่อำเภอท่าเรือถึงเป็นเรือท่าเจ้าสนุกไปถึงสนุกสงสารเสร็จแล้วเจ้านายทำไงครับกองทัพช้างส่วนหนึ่งไปรวมกันอยู่ที่บ้านหมอกินยงกินหญ้า เตรียมจัดขบวนก็เกิดถนนนารายณ์ส่องกล้องครับขึ้นจากเรือที่ท่าเจ้าสนุกก็ขึ้นช้างขึ้นม้าต่อไปที่พระพุทธบาทแล้วก็เสด็จพระดำเนินกลับก็เป็นการซักซ้อมกองทัพเรือเข้าพรรษานี่แหละไปตับบาตรเหมือนกันเนี่ยก็จะมีทั้งกองทัพเรือและก็กองทัพช้างกองทัพม้าไปรอเสร็จแล้วเมื่อยามเกิดเหตุเพศภัยกองทัพเรือก็จัดไปแล้วครับดังนั้นทหารส่วนหนึ่งดูบนบกส่วนหนึ่งก็มาเป็นทหารเรือพายเรือถวายความปลอดภัยจัดขบวนทางน้ำก็จัดเหมือนกันอ้าวภาพนี้เลยครับที่ผมบอกว่าทำไมต้องมีม้าม้านี่ต้องถวายความปลอดภัยเต็มตลิ่งกวดพลซุ่มยิงชาวบ้านต้องปิดประตูบ้านมีตีฆ้องกระจองงองกระจองงองไปพระเจ้าอยู่หัวเสด็จให้ปิดบ้านปิดเรือนไม่ได้มานั่งรับเสด็จนะครับเพราะเป็นการเสด็จส่วนพระองค์เพื่อถวายความปลอดภัยนี่คือการเสด็จพระดำเนินทางชลมารคก็กลับมาที่เดือนสิบสองมีพิธีไล่เรือ ก็นำกองทัพเนี่ยนะครับออกมาอีกครั้งหนึ่งนำเรือพระที่นั่งออกเต็มท้องแม่น้ำทำพิธีไหว้ขอขมาอัญเชิญพระพุทธรูปขึ้นสู่กลางเรือก็พราหมณ์ทำพิธีไล่เรือแล้วหลังจากนั้นก็เป็นการจัดความงดงามนำเรือพระราชพิธีหลวงออกมาอู่เรืออยู่ติดกับพระเนียดผมครับอยู่ตรงคลองวัดสามวิหารเนี่ยครับจะมีอู่เรืออู่ต่อเรือพออู่ต่อเรือก็ลงคลองแล้วก็มีอู่เรือพระราชพิธีอยู่ตรงเยื้องกับวัดหน้าพระเมรุแล้วพระเจ้านายพระเจ้าอยู่หัวก็จะเสด็จออกจากพระบรมมหาราชวังทางด้านทิศเหนือก็คือท่าวาสุกรีท่าวาสุกรีอยู่ไหนปัจจุบันหลายคนนึกว่าอยู่กรุงเทพกรุงเทพเนี่ยนำชื่อไปจากอยุธยาไปตั้งที่ท่าวาสุกรีนะครับปัจจุบันก็ยังเป็นมหาวิทยาลัยเป็นชื่อตำบลและท่าวาสุกรีก็ยังมีอยู่มีการเสด็จพระดำเนินหลายครั้งนะครับแล้วเจ้านายที่อยู่ในพระบรมมหาราชวังจะออกไปเที่ยวหรอครับหมายความว่าไปเป็นการส่วนพระองค์เจ้านายจะออกทางด้านทิศใต้หลังวิหารมงคลบพิตรนะครับจะมีพระที่นั่งบรรยงรัตนาถนะครับก็มีการพายเรือออกจากคลองท่อไปทางพุทธไทยสวรรค์ออกทางวัดเชิงท่าดังนั้นกองทัพเรือเมื่อเกิดสงครามรบจะต้องนำเรือออกเจ้านายก็จะมีหมายรับสั่งเรือรบก็ต้องออกจากท่าวาสุกรีงั้นยุทธนาวีที่ยิ่งใหญ่มีพระมหากษัตริย์อยุธยาออกจากกรุงศรีอยุธยาไปจับปลาฉลาม พระมหากษัตริย์พระองค์นั้นก็คือสมเด็จพระนเรศวรมหาราชหลายท่านงงเอ๊ะ อาจารย์ขาวมั่วเปล่าแต่ที่จริงแล้วสมเด็จพระนเรศวรทรงออกจากกรุงศรีอยุธยาไปหัวแหลมและก็จะไปปล้นจีนจันตุไงจีนจันตุคือกบฏออกจากกรุงศรีจะปล้นเมืองท่านก็นำเรือยาวออกพระนเรศวรประทับบนเรือแล้วก็ใช้พระแสงปืนยิงจีนจันตุจีนจันตุที่บอกออกเรือออกอ่าวไทยติดลมท่านพายเรือออกไปนู่นแล้วครับออกไปอ่าวไทยแล้วก็มีนิทานปรัมปราบอกว่าท่านเหนื่อยล้าจากกองทัพก็เกษมสำราญด้วยการตกปลาฉลามก็เลยเป็นหาดเจ้าสำราญในปัจจุบันที่เพชรบุรี งั้นการเดินทางของกองทัพเรืออันนี้ผมพูดในพระบรมมหาราชวังก็ยังมีเกร็ดสมัยพระเจ้าเสือพันท้ายนรสิงห์พายเรือออกจากกรุงศรีอยุธยาไปคลองโคคามเป็นคลองลัดท่านผู้ชมครับเจ้านายก็จะมีการเสด็จออกเยี่ยมราษฎรคือพระมหากษัตริย์เนี่ยท่านจะปลอมแปลงตนออกไปหรือพระบรมวงศานุวงศ์ก่อนที่จะขึ้นครองราชย์ก็ต้องออกเยี่ยมราษฎรชายทะเลหัวเมืองฝ่ายเหนือเพื่อตรวจเยี่ยมความปลอดภัยพันท้ายนรสิงห์นั้นเป็นเรื่องของการเปลี่ยนราชบัลลังก์ของพระเจ้าเสือมีการซุ่มจะลอบปลงพระชนท่านพันท้ายนรสิงห์เลยคัดท้ายเรือทำให้หัวเรือนั้นหักแต่ตอนนี้ก็จะกลับมาพูดถึงเรื่องกองทัพเรือมีความสำคัญเมื่อยามหน้าน้ำทหารเรือทุกคนก็ต้องมาฝึกปือฝึกพายเรือแล้วก็การรบดังนั้นการเดินทางสำคัญมากอยุธยาเรียกว่าเป็นเวนิสตะวันออกคือมีคูคลองมากมายมีชาวบ้านชาวแพงั้นการตรวจพลของทหารเรือรอบกรุงศรีอยุธยาตามคูคลองจึงมีด่านขนอน เจ้านายเราจะต้องมีเรือด่วนเรือเร็วออกไปเก็บภาษีอากรนำเงินเข้าท้องพระคลังขนอนจะมีอะไรเรือเร็วครับบึดจำบึดยามหน้าน้ำเรือเร็วหมายบอกเก็บเงินเก็บทองดูแลความมั่นคงเพราะว่าอยุธยาเนี่ยมีคลองลัดมากมายส่วนทหารเรือนั้น มีทุกหลังคาเรือนของเจ้าพระยาเพราะอะไรครับ เจ้าพระยาจะต้องไปเข้าเฝ้าเจ้าพระยาจะต้องไปรายงานพระเจ้าอยู่หัวเจ้าพระยาจะต้องไปเก็บอากรบ่อนเบี้ยเก็บภาษีลาดตระเวนดังนั้นทหารเรือการเสด็จพระดำเนินทางชลมารคนั้นมีความสำคัญพระเจ้าอยู่หัวทรงใช้เรือเป็นราชพาหนะในการเดินทางออกไปยังหัวเมืองและเมื่อเกิดศึกสงครามกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ใช้เรือในกองทัพคือสมเด็จพระนเรศวรที่พายเรือออกจากกรุงศรีอยุธยาไปปราบจีนจันตุส่วนพระมหากษัตริย์ที่นำภาพกองทัพเรือออกไปสู่สายตาชาวโลกก็คือสมเด็จพระนารายณ์มหาราชถึงกี่การบันทึกภาพไว้ตราบจนเท่าถึงปัจจุบันก็เกิดพระราชประเพณีที่ทุกรัชกาลแห่งรัชวงศ์จักรีอนุรักษ์ไว้ก็คือเมื่อพระองค์ท่านขึ้นเสวยราชสมบัติจะต้องมีการเรียบพระนครคือการเสด็จพระดำเนินทางชลมารคซึ่งเราจะเห็นในเร็ววันนี้ดังนั้นที่ผมพูดมาเห็นว่าคนในสมัยอยุธยากองทัพบกกองทัพเรือ เนื่องจากได้ถวายงานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็ยังถวายความปลอดภัยและที่สำคัญยังสืบทอดประเพณีวัฒนธรรมอันงดงามนั้นวิถีชีวิตของคนอยุธยาไม่ว่าข้าทาสไพร่เป็นทหารรับใช้ประเทศชาติและก็สืบทอดมรดกซึ่งสืบทอดมายังปัจจุบันงั้นประเทศไทยเรายังมีโบราณประเพณีที่งดงามแสดงความเป็นชาติไทยครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามคอมเมนต์อยากให้อาจารย์ขาวเล่าอะไรให้ฟังพูดดีไม่ดีคอมเมนต์เข้ามานะเนื่องจากประวัติศาสตร์เราจะเล่าไปหลายๆตอนขอบคุณครับสวัสดีครับ
AYOTHAYA Media International.